จ่ายดอกเบี้ยให้คุณทุกเดือน ดอกเบี้ยสูงนะคะ บางที่ สองจุดเจ็ดห้า บางที่ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ฝากด้วยเงินบาทไทย ได้รับประกันเงินฝากเนาะจากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก การฝากเงินชนิดนี้นะคะถูกเรียกว่าการฝากเงินแบบ Crédit Foncier Crédit Foncier เนี่ยนะคะมันคือสถาบันทางการเงินชนิดหนึ่งนะคะที่รับฝากเงินได้นะคะและเอาเงินของคุณไปปล่อยกู้เพื่อทำการขายฝากอสังหาริมทรัพย์ปกติแล้วเนี่ยนะคะมันมีอยู่ไม่กี่ธุรกิจหรอกนะนักลงทุนที่สามารถรับฝากเงินเราได้นะคะมีธุรกิจ Crédit Foncier นะคะที่ได้รับการรับรองนะคะจากธนาคารแห่งประเทศไทยถูกต้องเนาะวันนี้นะคะ Crédit Foncier นะคะเหลืออยู่ในประเทศไทยเพียงแค่สามบริษัทเท่านั้นได้แก่บริษัท Crédit Foncier World Crédit Foncier Capital Link และก็ Crédit Foncier เอส บี อัตราดอกเบี้ยใช้คำว่าอัตราดอกเบี้ยเลยนะสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ นะคะนะแล้วก็ให้ดอกเบี้ยคุณทุกเดือนเนาะสาเหตุที่บริษัท Crédit Foncier สามารถให้ดอกเบี้ยคุณสูงกว่าธนาคารนะคะเนื่องจากธุรกิจหลักของบริษัท Crédit Foncier นะคะเขาจะเอาเงินของคุณเนี่ยนะคะไปขายฝากนี่คือแหล่งเงินของคนรวยอีกแล้วนะคะเวลาที่เราซื้อที่ดินจริงไหมแล้วเราเนี่ยเอาเงินไปกู้ธนาคารเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าการจำนองการจำนองบ้านนะคะการจำนองคอนโดการจำนองที่ดินนะคะก็คือไปกู้เงินธนาคารเนี่ยโดยการมีอสังหาริมทรัพย์ของเรานะคะเป็น collateral หรือว่าเป็นหลักประกันทีนี้การขายฝากเนี่ยนะคะมันแตกต่างจากการจำนองนะคะสัญญาขายฝากเนี่ยนะคะมันคือสัญญาที่ครูทรายนะคะโอนกรรมสิทธิ์นะคะของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะไปให้กับบริษัท Crédit Foncier เนาะแล้วก็ทำการกู้ยืมเงินด้วยดอกเบี้ยสูงถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ครูไม่สามารถไปไถ่ถอนนะคะทรัพย์ของครูคืนได้นะคะทรัพย์ของครูนะอสังหาริมทรัพย์ก็จะถูกยึดเป็นของบริษัทนะหรือว่าผู้ทำการขายฝากนะกำไรของธุรกิจขายฝากมาจากสองส่วนหนึ่งคือดอกเบี้ยสองคือส่วนต่างราคาที่คุณเนี่ยนะคะรับทรัพย์มานี่คือธุรกิจคนรวยรับประกันเงินฝากเงินต้นที่หนึ่งล้านบาทคุณก็ไปสามที่ <laughs> แค่ล้านเดียวพอนะกลัวเงินหายเหมือนกันนะคะ